ดีค่ะ อัญญาน่าจะรวยกับช่องเกษตรไทยบ้านค่ะ อัญญามาแชร์วิธีการปลูกผักบัวหรือว่าต้นหอมแบ่งจากเมล็ดนะคะ อ่ะซื้อเม็ดมาแนวนี้ค่ะ ไปหยังคือใส่จากเม็ดติอัน อยากลองเบิ่งไหมค่ะ อยากลองเบิ่งเพราะว่าปกติเคยปลูกแต่จากอันจากต้นหรือว่าจากหัวเนาะบ่เคยใส่แบบเม็ดก็เลยลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่ะแกะซองเพิ่นออกมานะคะ เอาใส่ ภาชนะอิหยังก็ได้ค่ะ ที่มีฝาปิดเนาะ น้ำเปล่าใส่ค่ะ คนเพิ่นแหน่จักหน่อยนะคะ อ่า ปิดฝาแน่นี่ค่ะ ทิ้มไว้หนึ่งคืนค่ะ มื้ออื่นเช้ามาเบิ่งกันจ้า ค่ะหนึ่งคืนผ่านไปก็สิได้แบบนี้ค่ะเฮาก็มากรองเนาะ อ่า เม็ดก็ประมาณนี้ค่ะ บางท่านเพิ่นก็สิผึ่งให้แห้งก่อน แต่อัญญาอัญญาฟ้าวค่ะ เพราะหยังฝนลงเม็ดแล้วค่ะ ไปเฮาไปปลูกกันเลยค่ะ สำหรับการเตรียมดินสำหรับอันแปลงปลูกเนาะอัญญาเฮ็ดคลิปไว้ให้เบิ่งเลยเด้อค่ะเด้อไปย้อนเบิ่งได้นะคะ อ่าบัดที่นี้ขออนุญาตหว่านเลยค่ะเฮาก็ใส่มือเฮานี่ล่ะยุบ สูงๆเด้อค่ะเด้อคันเฮ็ดต่ำๆเพิ่นสิอั่น จับตัวเป็นก้อนนะคะเฮ็ดสูงๆจั่งซี้ แล้วก็เคาะ เคาะสูงๆ อ่า เห็นบ่เบิดแล้วเคาะบัดนี้ก็ เอาดินโรยกลบบางๆค่ะ เราก็หยิบข้างๆดินขี้ดินข้างๆนั่นล่ะ <laughs> มากลบเพิ่น บางๆเนาะ อ่า รดน้ำให้ชุ่มจ้า เป็นอันเสร็จแล้วเด้อค่ะ บางท่านเพิ่นสิเอาฟางเอาหยังมาคลุมเนาะ แต่อัญญาบ่คลุมค่ะ เพื่อว่าอันสิได้อัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งซุมื้อว่าอั่น <laughs> ยามใดเพิ่นสิงอกเนาะ จั่งสิได้รู้ว่า อ๋อ อันตอนนี้เพิ่นงอกแล้วนะจั่งซี้นะค่ะ โอเค อั่น ติดตาม อี พี หน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ